สวัสดีครับซานะครับ ตอนนี้เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกำลังรับชมช่อง sanim nouw Channel นะครับ ขอบคุณทุก subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ดีมากเลยนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะกับการรีวิวกระสุนปืนและอาวุธปืนนะครับ วันนี้นะครับได้รับอ่า product หนึ่งตัวนะฮะ เป็นคำแนะนำจากพี่ชายท่านหนึ่งว่าน่าลองใช้ผมเลยไปจัดมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม ข้างในกล่องก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Product ของ s&b นะฮะ หรือว่า sellier and bellot นะฮะ ตัวนี้ก็มาดู detail ที่กระสุนกันก่อนนะครับ ก็จะมี detail บอกนะอันนี้เป็น แปดจุดสี่ มิลนะฮะ oo buck พูดง่ายๆคือตัวนี้เป็นลูกเก้านะครับของ sellier and bellot นะฮะ s&b Plastic นะครับ ตัวนี้เป็นฐานขนาดกลางนะฮะ เป็นลูกกระสุนเบอร์ สิบสอง ที่ใช้กับปืนลูกซองขนาดลำกล้องสามส่วนสอง สามส่วนสี่ นิ้วหรือว่า สาม นิ้วนะครับแหมลิ้นพันกันเลยนานๆที่จะได้พูดนะฮะ ก็คือลูกซองทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ ก็คือใช้ได้หมดทุกยี่ห้อทุกชนิด ลูกเก้าตัวนี้ไว้สำหรับยิงสัตว์จำพวกกระต่ายหรือว่าแมวอะไรที่เป็นสัตว์ขนาดเล็กนะครับ ลูกเก้านะ หรือว่า oo buck ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบเป็นพลาสติกกันไว้นะ ไม่ใช่หัวจีบนะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็นหัวจีบซะส่วนใหญ่นะตอนนี้นะ เพราะว่า ลูกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกันน้ำนะครับแต่โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้เขามีสารเคลือบแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ส่วนพันท้ายนะฮะก็จะมีปั๊มไว้เลยนะฮะ sellier and bellot เบอร์ สิบสอง ก็ใช้ได้นะครับ ความยาวของปลอกนะครับ อยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะ ความสูงของฐาน ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ก็คือลูกเบอร์ สิบสอง ทั่วไปนะครับ แต่ผมว่า sellier Bellot เนี่ยเป็นลูกที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ เป็นลูกนอกด้วยนะ ตัวนี้รู้สึกจะ มาจากเช็กเกียนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนที่ราคาต่อหนึ่งนัดอยู่ที่ สาม หก ต่อหนึ่งกล่อง เก้า ร้อย อันที่จริงเวลารีวิวผมไม่ค่อยอยากบอกนะราคา เพราะว่าอย่างที่บอกบางพื้นที่คือราคาไม่เท่ากันนะฮะ บางร้านจำหน่ายไม่เท่ากันและอีกอย่างก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับช่องนะครับ แต่ก็เป็นช่องทางให้แล้วกันเนาะเผื่อพี่ท่านใดกำลังมองหากระสุนชนิดนี้อยู่นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ แต่ก่อนจะซื้อกระสุนนะครับ ทุกครั้งผมขอเน้นอยู่สองอย่างคือหนึ่งต้องปลอดภัยและสองต้องถูกกฎหมายนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะไปสนามกัน เราจะไปลองยิงกันเรื่องกลุ่มกระสุน แล้วก็ แรง recoil และที่สำคัญไปกว่าสิ่งใดเลยนะผมกลัวมันจะติดนะครับคือต้องลองว่าถ้าใส่ในปืนผมแล้วยิงเนี่ยจะติดไหมนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจในการ Subscribe จะซื้อกระสุนจะซื้อปืน ก็ช่างนะครับ ต้องถูกกฎหมายนะและปลอดภัยอ้ออีกอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วในทุกๆที่นะครับ ใครที่จะซื้อลูกกระสุนปืนพวกนี้นะครับจะต้องถ่ายสำเนา อ่าป สี่ไปด้วยนะฮะในการซื้อทุกครั้งนะครับไม่งั้นร้านจะไม่จำหน่ายให้นะครับเพราะว่าเป็นวัตถุควบคุมนะฮะจะต้อง อ่ามีขั้นตอนในการซื้อไม่ใช่นึกว่าจะเดินเข้าไปแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม sanim nouw Channel สวัสดีครับผม บายพี่